สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ในการทำคลิปนะคะ ดวงงานเงินความรักประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ชาวมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีตามแบบไทยเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่มีการเปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ บางเดือนก็ดูสดนะคะ ในเดือนนี้เราก็จะมาดูแบบเปิดไพ่ไว้ให้เลยบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตรงนี้ สำหรับไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่า ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวมีนเองอ่ะ น่าจะเป็นเดือนแห่ง เอ่อการประสบความสำเร็จของชาวมีนนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของตนุวันนี้อาจารย์ยังคงวางไพ่แบบจักรราศีนะคะ ตามแบบของโหราศาสตร์ไทยนะตรงนี้นะคะ ตัวตนของชาวมีนนะคะ ขึ้นมาเป็นหกไม้เท้านะคะ ความเป็นหกไม้เท้าตรงนี้เหมือนกับตัวคุณเนี่ยนะคะ กำลังได้รับ การประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างที่คุณมุ่งมั่นที่คุณฝ่าฟันที่คุณพยายามมานานนะคะ พลังงานของคุณนะตรงนี้นะคะ สู้แล้วสำเร็จนะคะ สู้แล้วได้ไปต่อกับความฝันของคุณนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ สถานการณ์ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ถามว่ามันมีปัญหาอะไรที่เข้ามาบ้างไหมนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของกำลังใจนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ของสามดาบนะคะ บางคนอาจจะถูก เอ่อ เขาเรียกว่า มีคำพูดอะไรบางอย่างที่บั่นทอนกำลังใจที่ทำให้เราเสียกำลังใจนะ ตรงนี้นะคะ ในขณะเดียวกัน คนที่ให้กำลังใจคุณก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์อยากให้เลือกฟังนะคะ เลือกฟังคนที่เขาหวังดีกับคุณนะ มากกว่าคนที่เขาไม่เข้าใจคุณ แล้วก็อาจจะพูดจาทำให้เรา อาจจะอยากล้มเลิกอะไรที่เป็นความฝันของเราไป ซึ่งมันเสียโอกาสมากๆนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณนะคะ ชาวมีนนะ นั้นเลือกฟังคนที่คิดบวก เราจะได้รับพลังบวกเข้ามานะคะ โอกาสที่เป็นความสำเร็จของคุณเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ เพราะนั้นกำลังใจต้องมานะคะ ชาวมีน <laughs> นะ ตรงนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ เต็มที่เลยเต็มร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ พลังงานที่ที่ขึ้นมานะ ตรงนี้ที่อาจารย์เปิดนะคะ ในไพ่ที่กองที่แยกต่างหากนะคะ พลังงานของคุณโดยรวมนะคะ เป็นพลังของ The Sun นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานแห่งความสำเร็จมาเต็มนะคะ ยืนยันตรงนี้ The Sun แล้วก็หกไม้เท้าตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของ การที่คุณใฝ่ฝันอะไรไว้นะคะ แล้วเจ็ดไม้เท้าคุณพยายามนะคะ คุณพยายามต่อสู้กับมันมากๆนะ ตรงนี้นะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ หรือบางคนรอคอยมายาวนานพยายามมามากแล้ว นานแล้วบางคนพยายามจนเหนื่อยจนท้อ แต่ในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จของคุณแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นความสำเร็จขั้นต้น บางคนบอกว่าสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เป็นพลังของ The Sun เลยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลของคุณนะคะ ชาวมีนนะ แต่ยังไงอาจารย์รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเดือนของคุณนะในเดือนกันยายนนี้นะคะ เนี่ยคุณยืนยันนะคะกับสิ่งที่ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณพยายามต่อสู้กับมันมาตลอดนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ท้ออย่านะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เราจะได้ไปต่อความสำเร็จของเรา ถ้าเรามีความพยายามนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินของคุณดีกว่านะคะ อ๋อ ต้องพูดเรื่องการงานให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวเอางานก่อนนะคะ ตรงนี้ลืมไปนะ การงานของคุณนะคะ ตำแหน่งกรรมการงาน เป็นสามถ้วยนะคะ เพราะนั้นการทำงานของคุณนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือทีมงานเนี่ยนะคะ จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ โชคดีที่เจอบัดดี้ดี เจอเพื่อนร่วมงานดีนะคะ ถามว่าคนที่ไม่ดีกับเราอาจจะมีบ้างไหม อาจจะมีบ้างเป็นอุปสรรคขัดขวางอะไรบ้าง แต่ว่าเหมือนเพื่อนที่รู้ใจ เพื่อนที่หวังดีกับคุณเนี่ย จะช่วยกันให้กำลังใจ ช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันส่งพลังให้กับคุณนะ เพราะนั้นมันเป็นเดือนที่ ที่คุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับได้รับกำลังใจที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าจะได้แต่คำพูดที่อาจจะทำให้คุณอาจจะเสียความรู้สึกหรือ หรือเขาพยายามทำให้คุณด้อยค่าลงไปนะ แต่ชาวมีนนะคะ คุณพลังของ The Sun นะ คุณมีค่าในตนเอง และคุณจะประสบความสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่เห็นค่าเรา แต่เราต้องเห็นค่าตัวเองนะคะ คนที่รักเราก็ยังมีด้วยนะคะ ตรงนี้สู้ๆนะชาวมีนนะคะ เป็นเดือนที่เป็นปาฏิหาริย์ของการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของชาว ชาวมีนนะ ตรงนี้นะคะ บางคนที่ต้องติดต่องานนะคะ หรือต้องเดินทางต้องอะไรบางอย่างนะ ตรงนี้นะคะ การเดินทางของคุณ Temperance นะคะ งานที่ต้องติดต่องานที่ต้องเดินทางนะคะ เหมือนตรงนี้ได้กลับมาอีกแล้วนะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่ได้กลับเข้ามาทำงานตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าการติดต่อประสานงานอะไรตรงนี้นะคะ มันได้รับการตอบรับที่ดี มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ หลังจากบางคนอาจจะ รอมานานแล้วก็ได้นะคะ คำตอบดีๆนะ ใครที่ทำธุรกิจเป็นยังไงนะ Temperance นะคะ แล้วก็เป็นสามถ้วย เหมือนได้กลับมาเริ่มต้นนะคะ กลับมาทำอะไรที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหวังไว้อะนะคะ หวังไว้ว่ามันจะสร้างผลกำไรให้กับคุณนะตรงนี้นะคะ ตำแหน่งธุรกิจตำแหน่งงานนะคะ โดยเฉพาะงานใหม่ของคุณนะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ตรงนี้นะคะ หรือใครที่ตกงานก็มีโอกาสที่ได้รับงานใหม่นะ สี่ไม้เท้านะคะ ไปอยู่ในบริษัทที่อาจจะใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ เรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่คุณอยากได้ที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ ความเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ มีโชคดีเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะ หรือใครที่ตกงานก็จะได้งานใหม่ไปเริ่มต้นงานในเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะ คนที่ทำธุรกิจใหม่นะ ที่คุณได้ลงทุนลงแรงลงไปนะคะ เหมือนกับตรงนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นมาทุกทีนึง ทุกทีแล้วนะคะ ความชัดเจนของคุณที่สิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณหวังเนี่ยกำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นจริงขึ้นมา แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะกำลังเก็บเกี่ยวนะ เพราะมันออกดอกออกผลกำไรมาให้กับคุณแล้วนะคะ ตัวคุณเองนะคะมีเซนส์นะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ High Priestess คุณใช้เซนส์ของคุณในการติดต่อสื่อสารนะคะ ในการที่เหมือนกับว่า มีเซนส์ว่าตรงเนี้ยกับคนเนี้ยนะคะ น่าเขาน่าจะช่วยเรา เขาน่าจะเป็น เอ่อ คนที่ให้โอกาสเราหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ คุณจะมีเซนส์นะคะว่าคุณควรจะติดต่อกับใครอย่างไร ดีลงานกับคนนู้นคนนี้ยังไงนะคะ หรือถ้ามันมีปัญหาคุณจะติดต่อกับใครเพื่อให้เขาได้รับ เพื่อให้คุณได้รับความช่วยเหลือจากเขานะ นั้นตรงนี้ ในเรื่องของความเป็น High Priestess เนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีเซนส์ แล้วชาวมีนเองก็เป็นธาตุน้ำ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีเซนส์เช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมายืนยันในตำแหน่งของสัจจะการติดต่อสื่อสารเรื่องธุรกิจนะคะ เพื่อนฝูงหรือใครที่จะช่วยเหลือคุณได้เนี่ยนะคะ คุณจะมีเซนส์ในการที่จะได้ติดต่องานตรงนี้ให้ลุล่วงไปจนสำเร็จได้นะคะ คือ รู้จักหา key person นะ รู้จักหาคนที่สำคัญแล้วแบบว่ามันมีลู่ทางที่ทำให้การงานของเราเนี่ย บางทีมันเหมือนกับว่าได้รับการช่วยเหลือบางคนได้รับการช่วยเหลือแบบลับๆก็ได้นะคะ แต่มันทำให้เราเติบโต มันทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จหรืองานของเราสำเร็จนะคะ หรือมีคนช่วยเราเรื่องงานช่วยแบบลับๆให้เราได้งานใหม่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ เอ่อ การงานของคุณโอเคนะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะไปต่อกับเรื่องงานนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะ ทำได้ไหมทำได้นะคะ งานอะไรที่ติดติดต่อเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศนะ โชคลาภของคุณนะคะ เป็น Magician นะคะ Magician เป็นคนที่มีความรอบรู้นะ หรือใครตอนนี้ที่กำลังลุ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ ฉันจะได้ไหมอะนะ มันกังวลมากๆ กลัวว่าเราจะไม่ได้เรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะเหมือน อาจจะไม่ได้ตำแหน่งอย่างที่คุณคาดหวังนะ ตำแหน่งสุภาของคุณขึ้นเป็นสามดาบ แต่ว่า เอ่อ ตำแหน่งมรณะของคุณนะ ตรงนี้นะคะ การเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็น Temperance นะคะ แล้วก็โชคลาภเป็น Magician เพราะฉะนั้น อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้โยกย้าย ได้อะไรในตำแหน่งที่คุณอาจจะ ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนนะคะ แต่ไปแล้วมันดีกว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องเติบโตเป็นหัวหน้าแทนหัวหน้าเก่าในแผนกของฉันนะคะ แต่ปรากฏว่าอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะคะ แต่คุณเนี่ยกลับได้ไปจับพลัดจับผลูไปอีกตำแหน่งหนึ่ง เป็นหัวหน้าแผนกที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วมันเป็นงานที่เหมาะกับคุณนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเล็งเห็นว่าคุณมีศักยภาพมีความสามารถนะคะ เนี่ยคุณเป็น Magician เป็นนักมายากลที่จะเสกให้งานตรงนั้นเนี่ยมาสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ อาจจะมีโชคดีแบบพลิกล็อก <laughs> นะคะ แบบปาฏิหาริย์ที่เข้ามาในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องงานที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วมันดีขึ้นนะคะ หรือบางคนที่ อาจจะขอย้ายขอเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงนะตรงนี้นะคะ แต่โยกย้ายไปแล้วนะ อาจจะได้ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นได้ แสดงศักยภาพความสามารถของคุณมากขึ้นนะ ความเป็น Magician ตรงนี้นะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะไปเติบโตในที่แห่งใหม่นะ ตรงนี้นะคะ มันจบด้วยบทสรุปคือเป็นสามไม้เท้านะคะ ชาวมีนะอาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณน่ะนะคะ เรื่องงานในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างมีโชคดีเรื่องงานมากๆนะ เรื่องงานแล้วการเงินก็ดีตามมาด้วยนะคะ คุณมีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ อืม ช่วงนี้ขยันหาเงินหรือมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ บางคนทำงานประจำ ควบคู่ไปกับการ การทำธุรกิจนะ งานออนไลน์หรืออะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะ ตรงนี้มีโอกาสที่ที่ได้เงินเข้ามาดีนะ ตำแหน่งการเงินของคุณนะคะ กระดุมพระเป็น แปดเหรียญนะคะ ถือว่าเงินค่อนข้างดีนะคะ อาจจะมีเงินที่เข้ามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยก็ได้นะ แปดเหรียญตรงนี้นะคะ เงินเข้ามาค่อนข้างดีมากๆในช่วงเดือนกันยายนนะคะ แปดเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญ ได้ทั้งเงินก้อนนะ หรือได้ทั้งเงินเดือนประจำตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ อืม ส่วนในเรื่องของ การงานการเงินไปแล้ว การเรียนใช่ไหมคะ การเรียนเหมือนกับว่าชาวมีนเองนะคะ คุณจะใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการสร้างผลงานอะไรบางอย่างอยู่นะ ช่วงนี้นะคะ มีไพ่ของ Hermit ด้วยนะ เป็นคนที่ค้นคว้าหรือกำลังทุ่มเทกับอะไรที่คุณ คุณกำลังอาจจะทำส่งอาจารย์หรือคุณแบบสนใจโดยส่วนตัวของคุณก็ได้นะคะ Hermit อาจจะเก็บตัวนะคะ อาจจะอยู่กับสิ่งที่คุณรัก อยู่กับสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเองกำลังขมักเขม้นกำลังค้นคว้ากำลังวุ่นวายที่จะทำตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าคุณจะทำสำเร็จไหมนะคะ มีโอกาสที่จะทำสำเร็จมากๆนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ ที่มันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ ตรงนี้นะคะ ความเป็น Magician ได้รับการยอมรับจากครูอาจารย์จากเพื่อนๆนะคะ ว่าคุณมีความสามารถแล้วคุณดูโดดเด่นนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มากๆ โปรเจกต์อะไรที่ ที่คุณกำลังแบบว่าเหมือนตั้งอกตั้งใจทำอยู่นะคะ อืม ช่วงนี้น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเองนะคะ มีไพ่ของสามถ้วยนะคะ อาจจะทำอะไรที่เป็นทีม ทำเป็นกลุ่มหรืออะไรด้วยก็ได้นะคะ ทำด้วยความสามัคคี ทำด้วยแบบว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันน่ะนะคะ อยากที่จะให้งานสำเร็จแล้วก็ลุ้นมากๆนะคะ มันอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกแฮปปี้มากๆนะคะ ในการที่ได้เจอเพื่อนที่ดี ได้เจอคนที่เข้ามาช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเรียนของคุณตรงนี้นะคะ อืม มีอะไรอีกบ้างที่ต้องดูนะ เอ่อ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ความรักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้แบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มอีกทีหนึ่งนะคะ ความรักของคนโสดนะ ตรงนี้นะคะ คนโสดเป็นสีไม้เท้านะคะ คนโสดมีไพ่ของ High Priestess นะคะ มีไพ่ของ เอ่อ Magician นะคะ สามถ้วยตรงนี้ด้วยนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าตัวคนเองนะ คนที่โสดนะคะ สี่ไม้เท้า เฟลลี่ <laughs> ตัวคุณเองนะคะ สี่ไม้เท้านะ ตรงนี้ คุณอาจจะได้เจอนะคะ กำลังเจอกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หรือตัวคุณเนี่ยเป็นเดือนแห่งความประสบความสำเร็จ คุณโดดเด่นมีออร่ามากๆนะคะ แล้วก็มี เอ่อ คนที่เหมือนกับ เขาเป็นคนเก่งมากๆอะนะคะ ที่กำลังเข้ามาสนใจในตัวคุณเช่นกันนะ เก่งกับเก่งมาเจอกันก็ได้นะคะ ชาวมีนนะคะ คนโสดกำลังรอดูอยู่นะคะ ว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่เหมือนกับว่าสามถ้วยอะ คุณสองคนอาจจะแบบเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลคนนี้เขาเพิ่งอกหักมาก็ได้ แล้วคุณได้มีโอกาสเข้าไป เข้าไปแบบว่าเยียวยาหัวใจของเขานะ ตรงนี้นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะสักกลางเดือนอาจจะลงสเตตัสไม่โสดแล้ว <laughs> นะคะ มีคู่มีแฟนแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่แล้วมีคนรักแล้วนะคะ มีไพ่ของ Hermit ขึ้นมานะ ตำแหน่งของคู่ครอง ตำแหน่งปัตตนิตรงนี้นะคะ เหมือนความรักของ ของชาวมีนที่มีคู่นะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่นิ่งๆนิดหนึ่งนะคะ นิ่งๆเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แต่ถามว่ายังดูแลยังใส่ใจกันไหม มีไพ่ของเด็กถือเหรียญ แล้วก็มีไพ่ของ เอ่อ ราชินีถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า ยังมีการดูแลกันนะคะ แต่อาจจะไม่มีเวลาให้กันเท่าไหร่ นะคะ แต่เหมือนกับว่ายังค่อนข้างใส่ใจนะคะ หรือว่าใครที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีปัญหาหึงหวง หรือว่ามีปัญหาที่เป็นมือที่สามอะนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสพูดคุย มีโอกาสปรับ เอ่อ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วกลับมาเป็นสามถ้วยอะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกัน กลับมาเป็นความรักที่ไปต่อด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ สามไม้เท้ายังไปต่อด้วยกันอยู่นะ ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะเคลียร์ในเรื่องของปัญหามือที่สามนะคะ แล้วมันเริ่มมีความชัดเจนตรงนี้มากขึ้นนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะนะคะ ตัวคุณค่อนข้างเป็นอะไรที่เหมือนกำลังรอนะคะ รอให้คนรักของคุณเนี่ยเหมือนเข้ามา ดูแลคุณให้มากกว่านี้นะคะ หรือให้ความหวังคุณมากกว่านี้นะคะ มันมีไพ่ของ เอ่อ หนึ่งเหรียญอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของพันธุ ในตำแหน่งของครอบครัวนะคะ อืม อาจจะเป็นคุณกำลังรอเขา รอที่เขาจะได้เข้ามาชัดเจนกับคุณนะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เนี่ยคุณรอให้เขาให้โอกาสคุณ ช่วงนี้คุณก็เหมือนกับว่าอยู่นิ่งๆอ่ะ อยู่ในมุมของคุณนะ อยู่ในมุมของคุณความเป็น Hermit ตรงเนี้ยนะคะ เหมือนรอดูเขาอยู่ว่าเขาจะเอายังไง เหมือนช่วงนี้ชีวิตของเขาเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณก็เหมือนกับเอาใจช่วยเขาอยู่ก็ได้ อยู่ก็ได้นะคะ หรือเขากำลังรอที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจ แล้วคุณอาจจะมีส่วนที่เหมือนคอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษานะคะ หรือบางคนอาจจะคอยช่วยคอย support อยู่ด้านหลังก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนเป็น เป็นทั้งความทุกข์นะคะ มีทั้งไพ่ของ High Priestess นะคะ การที่เราแบบคิดมาก เรากังวลในเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วเราก็ทุกข์ใจที่ต้องมาตกอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะ แต่เหมือนกับความรักระหว่างคุณกับเขาสามถ้วยอะนะคะ มันยังเป็นความรักที่ ที่ช่วยเหลือดูแลนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณกับตัวเขาอะเหมือนกับรู้กันดีอยู่อะนะคะ ว่าคบกันแล้วนะคะ เรารู้สึกดีต่อกันแค่ไหนนะคะ มันก็เลยยัง ยังไม่อยากที่จะปล่อยมือจากกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง อาจจะทำให้ทุกข์ใจ อาจจะทำให้ตรอมใจ เศร้าใจ เสียใจตรงนี้ขึ้นมาบ้าง อืม เหมือนกับจริงๆแล้วคนรักของคุณนะคะ อาจกำลังพยายามที่จะเคลียร์อะไรสักอย่างอยู่ก็ได้นะ เคลียร์ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย Temperance นะคะ รอการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือบางคนอาจจะรอดูนะคะ ว่าให้เขาแบบว่าแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเองก่อน นะคะ เหมือนคุณก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง เรื่องในครอบครัวของเขา นะคะ อืม เหมือนอาจจะมีความหวังอะไรบางอย่างนะคะ สามไม้เท้าตรงนี้นะคะ เหมือนกับมองไปแล้ว เขาอาจจะกำลังพยายามแก้ไขปัญหาอะไรอยู่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อย่างน้อยนะคะ เขาก็เป็นคนที่กำลังพยายามที่จะทำอะไรเพื่อเรานะ ตรงนี้นะคะ สามไม้เท้าแล้วก็เมจิกเชียนตรงนี้ นะคะ อืม เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ในเรื่องของความรักตรงนี้ สำหรับไพ่ Oracle นะคะ คุณได้อะไรบ้าง คุณได้ไพ่ของเบอร์ สี่สิบสอง นะคะ เป็นไพ่ของเงื่อนไขของกาลเวลานะคะ เวลาที่คุณรอคอยอยู่นะคะ หลังจากที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมานานนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาของคุณที่มัน มันเวียนมาถึงแล้วนะคะ โอกาสดีๆที่จะเข้ามาเป็นของคุณ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อืม ความมั่งคั่งบริบูรณ์นะ ตรงนี้นะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องเงินนะเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ไปเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ จากความพยายามของคุณที่คุณได้ปลูกข้าวมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว พยายามมาแล้วนะคะ นั้นตรงนี้เป็นโอกาสดีๆที่จะได้ เก็บดอกออกผลนะคะ ในสิ่งที่คุณได้ทำมาตลอดนะคะ มีไพ่ของ Easy Does It นะคะ อืม เหมือนกับตรงนี้ อะไรที่เคยยากๆนะ จะกลายเป็นเดือนที่มันง่ายขึ้นสำหรับชาวมีนนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเป็นใจให้คุณมากๆนะคะ หยิบจับอะไรอาจจะแบบเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาก็ได้นะคะ อะไรเอ่ย Healing เป็นพลังงานนะคะ เป็นพลังงานของการเยียวยานะ ตรงนี้นะคะ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เยียวยาจิตใจนะคะ ของคนที่ เอ่อ เขาเป็นลูกน้อง เขาเป็นบริวารของคุณนะคะ เป็นเพื่อนของคุณนะคะ เยียวยาจิตใจของเขานะคะ หรือในหนึ่งอะไรที่คุณอาจจะมีความเศร้าๆเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ เยียวยาจิตใจของตัวเองแล้วก็ไปต่อนะ ตรงนี้นะคะ อะไรที่เป็นของคุณนะ อาจารย์รู้สึกว่ามันก็ยังจะกลับมาเป็นของคุณนะคะ affirmation อะไรที่คุณอธิษฐานขอไว้ คุณจะได้สมดังใจนะคะ หรือเป็นเดือนที่คุณรู้สึกได้เลยนะว่าตรงเนี้ยมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ แล้วคุณยิ่งมุ่งมั่นที่จะฟันฝ่าอุปสรรคที่จะทำมันให้เป็นจริง ที่ทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้เลย Joy and Delight นะคะ เป็นเดือนที่คุณ มีความสุขสนุกสนานนะคะ เต็มไปด้วยความหวังนะ เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆนะคะ ที่ ตัวเองทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วมันกลับมามีความภาคภูมิใจอยากกระตือรือร้นอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆอีกหลายๆอย่างนะคะ Cleansing water นะคะ Purification อะไรเอ่ย Active อืม Active Vibrant นะคะ Life Force นะคะ เหมือนกับ โอกาสดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันเป็นกำลังใจ มันสร้างให้คุณน่ะนะคะ มันเป็นแรงสั่นสะเทือนจากภายในที่คุณจะมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ดีๆอีกมากมายหลายอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ นะ นอกเหนือไปจากสิ่งที่คุณกำลังประสบความสำเร็จอยู่ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ มันเป็น Great Adventure นะคะ เป็นการผจญภัยของคุณนะกับชีวิตที่ผ่านมานะคะ แล้วเป็นการผจญภัยที่คนคุณค้นพบแล้วว่าจุดหมายปลายทางของคุณคืออะไรนะคะ คุณกำลังจะไปต่อนะคะ กับความฝันกับความสำเร็จของคุณตรงนี้นะคะ เหมือนชาวมีนเองอะนะ เหมือนเราเริ่มเริ่มรู้ละว่าตอนนี้เราเริ่มพบความสำเร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปต่อ เรากำลังจะขวนขวาย เรากำลังที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองนะคะ ให้ไปไกลมากยิ่งขึ้น ไกลกว่าเดิมนะ ตรงนี้นะคะ ชาวมีน โดยรวมๆพลังงานขึ้นมาดีงามมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างนะ เหมือนตัวคุณเนี่ยในเดือนนี้คุณจะพยายามแก้ไขปัญหาได้นะคะ ใช้ไหวพริบใช้สติปัญญานะคะ อืม เป็นอะไรที่ชาวมีนเองอ่ะ เหมือนคุณมีเซนส์ที่คุณจะรู้ด้วยนะ ว่าตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเดือนของคุณ มันจะเป็นเวลาของคุณนะ บางคนแบบว่า อาจจะนับถอยหลังมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรที่คุณหวังไว้ที่ฝันไว้ที่คุณกำลังพยายามมากๆนะคะ อาจารย์หน่อยแน่ก็ขออวยพรนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ให้โด่งดังปังๆ ให้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ให้สมดังใจหวังของคุณเลยนะคะ ชาวมีนนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปอ้ออย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ